เหมือนฝนจะตกนะครับ
ตอนนี้ เฮียปากเปเราก็มาถึงสัมผัสบรรยากาศของน้ำตก อะไรนะ
ตาดฟัน
ตาดฟานนะฮะคือภาษา ลาวเรียกตาดฟานซึ่งตอนนี้ฝนตกมากแล้วก็เป็นทัศนวิสัยค่อนข้างจะปิดพอสมควร
อ่ะ เปิด
สังเกตดูฟ้าเริ่มเปิดนิดๆนะฮะสายฝนเริ่มเปิดนิดๆแล้วจะได้มองเห็นข้างล่างนะฮะจะเป็นสายน้ำตก เป็นภูเขาหินผา
เดี๋ยวดิ
ตรงไหนโอ้โห
เดี๋ยวอุ้ยกางร่มให้หน่อย
เปิดนะแบบนี้โอ้โห
สวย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 
ได้
ฮะเป็นภูเขาหินผาขนาดสูง สัก 1-2 กิโลได้มั้ง
สูงมากสูงมาก
สูงมากฮะเป็นผา
ลุกลึกลงไปในหุบเขา
ไม่ใช่หุบเรา
ใช่ ฝนก็ตกหนัก